พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดบางเสร่คงคารามครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้อัญเชิญขึ้นทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดบางเสร่คงคารามโดยนายมนัสเสือเปลี่ยวรองอธิบดีกรมมหาดเล็ก เก้าศูนย์สี่ ดร.ชวีวรรณคำพา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และนางสาวทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีร่วมกันอัญเชิญองค์ผ้าพระกฐินพระราชทานจากพานแว่นฟ้าเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เดินเข้าสู่ศาลาการประเรียนของวัด ในการอัญเชิญองค์พระกฐินพระราชทานมาทอดถวายณวัดแห่งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าร่วมงานบุญเป็นจำนวนมากพระองค์กฐินที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือเป็นสิ่งมงคลที่ทำให้ประชาชนเกิดความปลื้มปิติซึ่งชวีวันกรุ๊ปร่วมถวายปัจจัยเพิ่มเติมในครั้งนี้อีกไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาทต่อที่ชุมนุมสงฆ์อีกหนึ่งแห่งด้วยครับ โดยสำหรับวัดบางเสร่คงคารามแห่งนี้มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังก็คือหลวงพ่อทองอยู่อดีตเจ้าอาวาสของวัดครับ ขณะที่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนายรณรงค์นครจินดาร่วมเป็นเกียรติในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานณวัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวงตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อเป็นพระราชกุศลและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนารวมทั้งสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม พิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในครั้งนี้ธนาคารกรุงไทยน้อมถวายตั้งต้นพระกฐินจำนวนหนึ่งล้านบาทและมีพุทธศาสนิกชนร่วมอนุโมทนาบุญต่อยอดสมทบพระกฐินรวมเป็นจำนวนเงิน สิบสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์โดยวัดแก้วพิจิตรพระอารามหลวงจะนำเงินดังกล่าวไปปฏิสังขรณ์ทำนุบำรุงวัดนอกจากหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วธนาคารกรุงเทพมอบทุนสงเคราะห์สถานศึกษาอีกจำนวนสี่ทุนได้แก่โรงเรียนเทศบาลสามวัดแก้วพิจิตรโรงเรียนสุธีวรราชรังสฤษฎิ์มูลนิธิวัดแก้วพิจิตรและโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับ